ที่น่าจะ
โก้พอดีครับ
น่ารักเนาะพี่น่ารักมากเลยเนาะอ่ะท่านที่สอง
ได้
อยู่ในนี้เหมือนกันเหรอ
ขอบคุณนะครับ
โอเคหมดเวลาครับหมดเวลาครับ อ่ะ โอเคนะฮะ เหลืออีกยังได้อีกยังได้อีกเร็ว
ได้ครับ
อีกยี่สิบวิ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนู้นใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวทีมงานเอาไมค์ไปให้นะครับ เอาโอเคครับเห็นแล้วตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะพี่กาวพี่เจนนี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เจนนี่
เห็นไหมครับ เออ เห็นแต่เห็นแต่พี่กาดครับตอนนี้
คุณฮะ
อ๋อ โอเคครับ
โอเคพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่ม
ค่ะวันวันนี้พี่เจนนี่สวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ พี่กลัฟหล่อมากๆหล่อทุกวันเลย
ขอบคุณมากนะครับ
ก็ขอให้เรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เรตติ้งดีๆ แล้วก็สัญญาว่าจะดูทุกวันดูสดให้ได้จะพยายามดูให้ได้ครบทุกวันเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับผม
ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่กัฟนะคะ เจอกันวันคอนนะคะ
ได้ครับผม
อีกสามสิบวิครับ <laughs> เอาโยนไม้ให้แล้วโยนไม้ให้แล้ว
ก็ขอบคุณแล้วกันครับผมก็ขอบคุณที่วันนี้มาหาผมแล้วก็พี่เจนนี่กันนะครับผมแล้วก็วันที่สามเดี๋ยวรอได้เลยครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่ๆครับ
เอาเหลืออีกห้าวิครับ ด้วยสำเนียงไหนด้วยสำเนียงไหน
เป็นไอ้ข่าว
สำเนียงพี่ขาวค่ะเป็นเป็น
ข่าว
พี่ขามเนี่ยเหรอ
เป็นแฟนกับพี่ขาวใช่
เมียจ๋า
กราบขออภัยพี่เจนนี่มาณที่นี้ด้วยนะคะ กราบขออภัยด้วย
อีกสิบวิครับ
ค่ะก็ยินดีกับทั้งพี่เจนนี่แล้วก็น้องกัฟด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องนี้พี่นี้ก็ไม่ได้มีละครมาหลายปีแล้วเนาะแล้วก็น้องกัฟก็เป็นเรื่องแรกด้วยขอให้ละครเรื่องนี้ปังๆเรตติ้งสองหลักไปเลยนะคะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็จะดูทุกวันแล้วก็ rerun ทุกวันทุกคืนเลย
โอเคครับ
นะคะขอบคุณค่ะรักน้องกัฟนะ
ขอบคุณมากครับ
หมดเวลาเย
ถือว่าทำเวลาได้ดีครับ
้ ทำเวลาได้ดีนะฮะอยู่ในงานใช่ไหมฮะ Hi สวัสดีคร
โอ้ยัฝั่งนี้
บ ขอไมค์นะครับ นี่ นี่เดี๋ยวให้ทีมงานถือ iPad ให้ได้นะครับ นี่ ข้างๆเลยข้างๆเลย นี่พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ น้องกัจจังคุณวาจำฉากจำฉากซีนหนึ่งที่กัดพูดกัดพูดว่ากัดไม่เด็กแล้วนะครับมารักกักได้ไหมคะ อยากเห็นสดๆ อยากให้คุณวาทำหน้า เหวอๆใส่น้องกัดด้วย
อ่าพุ่มกับหนึ่งเนาะ
เอาตรงนี้เลยเหรอครับ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้เลย
พุ่มกับท่านหนึ่งได้ไหมฮะ อ่ะ
อ่าโอเคได้ครับ
กล้องพร้อม สามพร้อม สามสองหนึ่ง action ฮะ
คุณวา คุณวาก็รู้ว่ากัดอ่ะไม่เด็กแล้ว เพราะว่าของกัดอ่ะ บัลลัก
<laughs>
มันเขินนะซีนนี้
สิบห้าวิครับสิบห้าวิ
ขอขอขอพูดนิดนึงนะคะคือดีใจนะคะที่เอ่อที่ละครจะออนแล้วขอบคุณทาง
ไม่เห็นด้วย เดี๋ยวไปดูในทวิตเอาแล้วกันครับ
อะไรนะอะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
ดีใจที่ละครจะออนแล้วนะคะ ขอบคุณสามพาร์ททีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณพี่กับพี่เจนนี่ที่มาคุยกันวันนี้นะคะ เราไม่อยากให้สองคนเป็นอะไรเลย อยากให้พักผ่อนเยอะๆ เพราะว่าอยากให้สองคนเป็นของเราเท่านั้น
โอ
โอเคครับหมด้เวลาครับหมดเวลาครับปรบมือ
ขอบคุณมากครับ
คุณเป็นการจดโพยมาด้วยนะฮะ
สุดยอดถือ
เธอสวยมากเลยนะหาก่อน คุณอยู่ข้างๆกันเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ อยู่ด้วยกันเลยครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพร้อมนะสามสองหนึ่งไปครับ
สวัสดีค่ะพี่กราฟและพี่เจนนี่ หนูยินดีกับพี่กราฟด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องแรก แล้วก็ยินดีกับพี่เจนนี่ด้วยค่ะกับการที่กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้พี่กราฟในวันที่สามด้วยนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้าค่ะ
อีกสี่สิบวิครับสี่สิบวิยาวๆครับ ด้านข้างบอกบอกสคริปต์ได้เลยครับ
จะ รอดูละครอามัดหัวใจยายซุปตานะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกสามสิบเอ่อยี่สิบห้าวิครับ อ่าเราเราแชร์กันแชร์กัน
Happy birthday
อ้าว
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะพี่กราฟมีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
หมดเวลา เย้
น่ารักมาก
น่ารักเนอะ อ่ะโอเคครับแต่ท่านต่อไปครับ
จริตกัจจังอะ
สลิดกัจจัง ยังไงอะครับ
แบบชะนีชะนีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
กัจจังเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ
เอาไม่มีเหรอ อยากฟังอ่ะ
อะไรนะครับ
อยากฟังอยากฟัง
ก็บอกว่าเอ้ยนี่คุณลองลองพื้นผิดเบอร์นะครับ
แค่เนี้ย
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะ แล้วแล้วเราก็
ห้าวินะครับ
เอ่อ สามตัว
อ่า
อ๋อหัวหวย
ไม่ใช
อ๋อ่ ไอเราก็ว่าสามตัวอะไรหวย
เลขนำโชคเลขนำโชค
ครับผม
สาม ตัว
Lucky Number สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ
เร็วเร็วเร็ว
เออ อ่า
ไปตีกันเอาเองครับ
นี่
เจอกัน
ได้ครับ
นะคะจะรอติดตามละครของทั้งน้องเจนนี่ทั้งน้องกราฟ
สิบวิสุดท้ายครับ
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะลูกซ้อมหนักสู้ๆนะครับแล้วเจอกันนะสวัสดีค่ะพี่เจนนี่
ได้ครับ เจอกันครับ ขอบคุณมากนะครับ
เวลาครับเป็นท่านที่สิบสอง
พี่เขาปิดกล้องครับเนี่ย
ใช่
ใช่ฮะไอ้ท่านที่สิบสองใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
สิบสองใช่ไหมคุณปิดกล้องเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อได้เลยอุ้ยแค่เสียงก็น่ารักแล้วเนาะ
เอาไม่ไม่เปิดเหรอครับ
เฮ้ยเขิน
เขิน อุ้ยเขินไม่น่าบอกเลยเนาะว่าอจอใหญ่เนาะ โอเคพร้อมแล้วนะฮะสาม
เออขอบคุณพี่เจนนี่นะคะที่เอ็นดูครับมากๆแล้วก็ช่วยสอนการแสดงอะไรต่างๆให้มากๆเลยจะรอดู ผลงานนี้นะคะ <laughs> ค่ะค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่ากัฟโสด
ยี่สิบวิครับ
ได้ข่าวว่ากัฟโสด
อะไรนะครับ
เอ้า ได้ข่าวว่ากัฟโสด
อ๋อที่ที่ว่าที่ข่าวว่ากับตด ตกใจโสดใช่ไหมครับ อ๋อใช่ครับ
ครับอีกห้าวิครับ
มาเป็นแฟนกับเราไหมเขาจะได้เปลี่ยน
อะไรนะครับ
มาเป็นแฟนกับเราไหมเขาจะได้เปลี่ยน
อ่าหมดเวลา
อ๋อ อยากเห็นหน้าเหลือเกินเลยครับเนี่ย
เนาะพี่เจนนี่อยากเห็นหน้าไหมอยากเห็นหน้าเนาะพี่เจนนี่เนาะ
กากันนะครับ กากัน
นี่ไง
สวัสดีครับ ใช่ไหม
อ๋ออันนี้คนใหม่เหรอ
อันนี้อันนี้พี่เบอร์สิ
อะไรถึงน้องถึงกันจัง
ก็ อยากให้ดูแลความรักครั้งนี้ดีๆแล้วกันครับผม เพราะว่ากว่าการที่แบบกัตจะได้มายืนอยู่ข้างคุณวาเนี่ยมันต้องผ่าน อุปสรรคอะไรต่างๆ มากมายหลายอย่าง ซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดผมเป็นกัตเนี่ยผมอาจจะถอดใจไปแล้วก็ได้ แต่ซึ่งแต่ซึ่งมันเป็นกัตไงครับ กัตคือเขาไม่ไม่ถอดใจอะไรง่ายๆอยู่แล้วครับผมก็อยากให้รักษารักครั้งนี้ไว้ให้ดีๆนะครับผม
ครับสิบวินาทีสุดท้ายครับ
พี่ฟางได้ไปญี่ปุ่นกับน้องกราฟค่ะ
ขอให้พี่เมย์และก็พี่ฟางได้ไปญี่ปุ่นกับผมนะครับ
โอเคครับหมดเวลาคร
ครั
บั
บ
พี่กิ๊กอยู่ไหนฮะ
พี่กี้อยู่นู่นครับ
ด้านหลังเนี่ยพี่กิ๊กสวัสดีครับ
<laughs>
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่ด้านไหนฮะ พี่กิ๊กออกกล้องเลยนะครับพี่กิ๊ก อ่า
ครับ
เดี๋ยวรอไมค์นะ
เออพูดพูดใส่ไมค์ครับพี่
<laughs>
ช่วยพูดถึงความประทับใจของกันและกันได้ไหมคะ
ครับ
อ๋อ ได้ครับ อะไรนะครับ พูดเลย โอเคนะครับ ก็ แต่พูดบ่อยแล้ว <laughs> ว่าไปรายการไหนส่วนใหญ่ก็จะถาม ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมก็ขอบคุณที่แบบคอยช่วยแล้วก็คอยดูแลอะไรต่างๆ มากมายในกองถ่ายนะครับผม เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับผมเหมือนกันต้องขอบคุณที่คอยดูแลแล้วก็คอยช่วยเอาใจช่วยตลอดครับผม
ครับ อีกห้าวิครับ
ตั้งใจตั้งใจให้น้องได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วพี่ก็พูดเสมอว่าพี่จะอยู่ข้างๆนี้ตลอดไป
ขอบคุณมากครับผม
ปรบมือหมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
ครับ
เปิดไมค์นิดนึงนะครับ เออเปิดไมค์ก่อน นิดนึงครับ
เปิดเปิดเปิดไมค์ครับ เปิดไมค์อ่า
เปิดแล้วใช่ไหมฮะ
เดิมใช่ไหมครับซีปลักกักใช่ไหมครับ
ใช่ เอ่อ ขอ เอ่ออวยพรให้หายปวดหลังเลยค่ะ
ขอให้ ขอให้หายปวดหลังแล้วกันนะครับ ก็ขอให้หลังแข็งแรงครับ
สิบวิครับ อีกห้าวิฮะ
รับบอก
นะครับ
โอเค หมดเวลาครับ เหลืออีกห้าท่านสุดท้ายนะห้าท่านสุดท้าย
ทุกวันครับผม น่าจะไม่ยอมแบบกัดแน่นอนครับผม
อ่าอีกยี่สิบวิครับ
ถามค่ะถามพี่เจนนี่บ้างค่ะเอ่อจนถ่ายละครจนจบเนี่ยค่ะอยากให้พี่เจนนี่ให้คะแนน skill การแต่งหน้าของน้องกลัฟถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
เท่าไหร่ดี
สิบวิสุดท้ายฮะ
เอาเกินครึ่งพอแล้วเกินครึ่งพอแล้ว
ผ่านละกัน
อ่ะผ่านผ่าน
อ่าผ่านละกัน
ผ่าน
เกือบตกเกือบตกครับ
<laughs>
แต่ยังผ่านอยู่
โอเคครับ
ค่ะ
หมดเวลาครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่า
ดูแฟนพี่ออกกำลังกายทุกวันเลยค่ะ
สิบห้าวินะครับ
แล้วก็น้องกาวคะขอเมียจ๋าอีกทีได้ไหมคะ
ได้จ้าเมียจ้า
ห้าวิห้าวิ
รักนะคะฝากอะไรถึงโบแฟนหน่อยค่ะ
ก็รักทุกคนนะครับ
รักนะคะรักนะคะ
รักทุกคนครับผม
อ่าหมดเวลา
มากครับ
คือความมุ่งมั่นเนาะความมุ่งมั่นเป็นแรงขับเคลื่อน
ใช่ครับ
อ่ะท่านต่อมาครับ อยู่ในนี้ไหมฮะ
สวัสดีครับอ๋อ
นี
นี่ค่รับ
สวัสดีค่ะ พี่เจนนี่กับน้องกราฟค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
น้องมีคำถามถามพี่เจนนี่ค่ะ ว่าให้คะแนนความดื้อของกับเท่าไหร่ และก็
ไม่ดื้อเลย น่ารักมาก
ลองเล่าในกองให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าน้องกัฟเป็นยังไง
นอนอย่างเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่ามีแบบเวลาให้หลับก็คือเขาจะแบบว่างีบตลอดเพราะว่าเขาทำงานเยอะมาก
ใช่ใช่
โอเค หนูก็จะบอกว่าเออหนูฝากฝังพี่เจนนี่แล้วก็เรื่องนี้แล้วก็กัฟไว้กับแม่หนูอะค่ะ
ดูแลอย่างดีค่ะ
อีก ยี่สิบห้าวิครับ
น้องกัฟ อ่าเรียกแฟนจ๋าได้ไหมแบบแต่
ครับ เรียกอะไรนะครับ
แฟนจ๋าแต่ว่าเป็นแบบคุณกัจจัง
เป็นกัจจังเหรอครับ
ใช่ใช่
แฟนจ๋า
ขอหวานหวานด้วย
อีกสิบวิครับ
จ๋า
จะบอกว่าลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟรักกัฟมากนะคะจะอยู่ support กัฟตลอดไปเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ค่ะ
ปรบมือหมดเวลา โอเค มาตอนนี้ครับ
ลงไปที่คิ้วเธอปัดแก้มเธอไปกลายเป็นเพลอไปเขียนลงตรงที่หัวใจเป็นคำว่ารักไงเปิดโอกาสให้ฉันได้รักเธอจะเป็นไปได้ไหมอยากให้เธอลบภาพฉันที่เธอนั้นจำตลอดมา เธอก็จะได้รู้ว่าข้างในมีแค่เธอเท่านั้นไม่มีใครขอให้ฉันเข้าไปในใจเธอได้ไหมโอ้ยเก่งอ่ะจำได้ด้วย
ปรบมือ
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวต้องไปฝึกละ
อยู่ในงานใช่ไหมฮะ อยู่ตรงไหนครับ อ๋อ ด้านนี้นะคร
สวัสัดีครับ
บ ได้ครับ
เสียงไอ้ข้ามนะครับ
เสียงไอ้ขามค่ะ
พูดอะไรนะครับ
อ่าแม่จ๋าหนูทำสำเร็จแล้ว
แม่จ้าหนูทำสำเร็จแล้วจ้ะ
หมดเวลา
ขอบคุณครับ
<laughs> อันนี้สำเนียงสำเนียงใครครับ
เป็นไอ้ข้ามครับ
ไอ้ขามไอ้ขามนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเราก็นั่นเองนะครับทุกคนนะครับผมเชื่อวันนี้มี
ไอ้ข้าม
moment หลาย moment ที่น่ารักมากเลยเนาะต้องไปย้อนดูต้องไปย้อนดูนะครับ อย่าลืมนะครับผู้ลงสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะฮะ Facebook Instagram Twitter เวยปัว ไฮไฟไฮไฟไม่มีเลยใช่ไหม ก็ว่าอยู่เมื่อวานเข้าไปอยู่ไม่เจอ รู้อยู่เลย บ้า อย่าอย่าให้รู้นะว่ามีโค้ดแต่งอ่ะมีโค้ดแต่งอ่ะเข้าไปต้องมีเพลงเนาะ ตอนนั้นก็เกิดไม่ทันผู้ใหญ่มาเล่าให้ฟัง ฟังเขามาอีกทีหนึ่ง ฮะ กันเองลดได้นะฮะ ถามว่าอายุเท่าไหร่แล้ว อ่ะพร้อมไหมฮะ อย่าพร้อมเริ่มได้